สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกันในชั่วโมงที่2นะคะในเรื่องของหลักการแต่งบทร้อยกรองค่ะเราไปศึกษาเรียนรู้ต่อเนื่องกันเลยนะคะลูก คุณครูขอทบทวนตัวชี้วัดการเรียนรู้นะคะนั่นก็คือท4.1ม.1/5 ค่ะเรื่องการแต่งบทร้อยกรองค่ะและสำหรับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะคะเราจะมาเรียนรู้บทร้อยกรองประเภทกาพย์กันนะคะว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรแบบใดกันบ้างนะคะ หลักการแต่งคำประพันธ์ประเภทกาพย์นะคะลูกกาพย์เป็นคำประพันธ์ที่แต่งง่ายนะคะเพราะไม่มีข้อบังคับเอกโทเหมือนกับโคลงค่ะและไม่มีข้อบังคับครุลหุเหมือนกับฉันท์นะคะ กาพย์นะคะที่นิยมแต่งนะคะและนักเรียนควรฝึกแต่งในระดับชั้นนี้ก็คือกาพย์ยานี11กาพย์ฉบัง16และกาพย์สุรางคนาง28ค่ะนักเรียนมีข้อสังเกตเรื่องของตัวเลขนะคะก็จะมีความสัมพันธ์กับจำนวนของคำใน1บทนะคะ เรามาเริ่มจากกาพย์ยานี11กันนะคะสำหรับแผนผังโครงสร้างนะคะให้นักเรียนได้ชมอย่างชัดเจนอีกหนึ่งครั้งนะคะนักเรียนจะเห็นว่ากาพย์ยานี11นะคะ1บทก็จะมี4วรรคนะคะนั่นก็คือวรรคสดับ รับรองและส่งวรรคส่งนะคะก็จะมีคำสัมผัสที่เชื่อมโยงไปสู่บทที่2นะคะ ใน1บทนะคะจะมี2บาทค่ะลูกบาทที่1ประกอบด้วยวรรคหน้าและวรรคหลังวรรคหน้ามี5คำวรรคหลังมี6คำ ครูมีตัวอย่างนะคะของกาพย์ ในเรื่องของกาพย์พระชัยสุริยานะคะที่เราได้ศึกษาเรียนรู้กันไปนะคะมาฝากอีก2บทนะคะ ขึ้นกกตกทุกยากแสนลำบากจากเวียงชัย มันเผือกเลือกเผาไฟ กินผลไม้ได้เป็นแรง ต่อไปนะคะเรามาดูข้อบังคับในการแต่งกันนะคะกาพย์ยานี11นะคะ1บทประกอบด้วย2บาทนะก็คือเรียกว่าบาทเอกและบาทโทนะคะและ1บาทก็จะแบ่งเป็นวรรคหน้า5คำวรรคหลัง6คำอย่างที่คุณครูได้สอนนะคะให้ท่องจำง่ายๆหน้า5หลัง6รวมกันแล้วก็เป็น11คำนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆเป็นกาพย์ฉบัง16นักเรียนดูโครงสร้างนะคะ เราจะเห็นว่ามี3วรรคเห็นไหมคะ ตัวอย่างก็นำมาจากกาพย์พระชัยสุริยาให้นักเรียนได้อ่านพร้อมกันอีก2บทนะคะ เขาสูงฝูงหงส์ลงเรียงเริงร้องซ้องเสียงสำเนียงน่าฟังวังเวงนี่คือจบ1บทนะคะจะมี16คำ3วรรคนั่นเองค่ะ กลางไพรไก่ขันบรรเลง ฟังเสียงเพียงเพลงซอเจ้งจำเรียงเวียงวัง คราวนี้เรามาดูข้อบังคับกันนะคะกาพย์ฉบัง1บทนะคะมี3วรรควรรคที่1มี6คำวรรคที่2มี4คำและวรรคที่3ก็มี6คำค่ะ6บวก4บวก6ก็รวมเป็น16นะคะสัมผัสนะคะลูกสัมผัสบังคับหรือสัมผัสนอกก็แบ่งเป็น2ชนิดเหมือนเดิมค่ะก็คือระหว่างวรรคและระหว่างบทระหว่างวรรคนะคะก็จะเป็นคำสุดท้ายของวรรคแรกส่งสัมผัสไปยังคำสุดท้ายวรรคที่2ค่ะ สัมผัสระหว่างบทก็เป็นการคำสุดท้ายของบทแรกนะคะส่งสัมผัสไปยังคำสุดท้ายของวรรคที่1ในบทต่อไปค่ะ และสัมผัสไม่บังคับเช่นเดียวกันค่ะก็คือสัมผัสในนะคะตัวอย่างจากบทที่เราอ่านสูงฝูงหงลงร้องซ้องนะคะสัมผัสระหว่างคำสุดท้ายของวรรคที่2ส่งสัมผัสไปยังคำที่1 2 3หรือ4ของวรรคที่3ค่ะ เช่นคำว่าเสียงกับเนียงและเพลงกับเจ้งค่ะ ต่อไปเรามาดูกาพย์สุรางคนาง28กันนะคะแผนผังโครงสร้างคำประพันธ์นะคะของกาพย์สุรางคนาง28จะขึ้นต้นด้วยวรรครับรองส่งและต่อด้วยสดับรับรองส่งนะคะ วงกลมที่เป็นสีก็เป็นการแสดงโยงของคำสัมผัสนะคะ เรามาอ่านกันเลยค่ะ วันนั้นจันทรมีดารากรเป็นบริวารเห็นดินสิ้นฟ้าในป่าท่าทานมาลีคลี่บานใบก้านอรชร นะคะและบทต่อไปค่ะเย็นฉ่ำน้ำฟ้าชื่นชะพกาวายุพาขจรสารพันจันอินรื่นกลิ่นเกสรแตนต่อเคล้อร่อน ว้าว่อนเวียนระวันก็เป็นกับพระชัยสุริยาเช่นเดียวกันค่ะ ข้อบังคับในการแต่งนะคะลูกคณะก็คือกาพย์สุรางคนาง1บทมี7วรรควรรคละ4 7 4 28นะคะเมื่อคูณกันแล้วนะคะเทคนิคในการจำมี28คำสัมผัสบังคับก็มี2ชนิด นะคะ คำสุดท้ายของวรรคที่1ส่งสัมผัสสระนะคะไปยังคำสุดท้ายวรรคที่2ค่ะคำสุดท้ายของวรรคที่3ก็ส่งสัมผัสเสียงสระไปยังคำสุดท้ายวรรคที่5คำสุดท้ายวรรคที่5ส่งสัมผัสไปยังคำสุดท้ายของวรรคที่6ค่ะ และก็มีสัมผัสระหว่างบทนะคะก็ได้แก่คำสุดท้ายของบทแรกส่งสัมผัสสระไปยังคำสุดท้ายของวรรคที่3ในบทต่อไปนะคะ สำหรับสัมผัสไม่บังคับนะคะ ก็เช่นเคยค่ะ สัมผัสในเรามีตัวอย่าง เช่นคำว่า ดากับรา สิ้นกับดิน ป่าท่า ฉ่ำน้ำ พันจันทร์ สัมผัสระหว่างคำสุดท้ายของวรรคที่2กับคำที่1หรือ2ของวรรคที่3คำสุดท้ายของวรรคที่4กับคำที่1หรือ2ของวรรคที่5และคำสุดท้ายของวรรคที่6กับคำที่1หรือ2ของวรรคที่7นักเรียนสามารถย้อนกลับมาอ่านบทประพันธ์นะคะได้ทั้งกาบฉบัง กาบสุรางคนางรวมไปถึงกาบยานี11ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็เรามาศึกษารายละเอียดกันอย่างชัดเจนในเรื่องของคำประพันธ์แต่ละประเภทไปแล้วนะคะเดี๋ยวในบทเรียนหน้าเราจะมาแต่งคำประพันธ์กันนะคะและที่สำคัญนะคะใกล้สอบกลางภาคแล้วคุณครูจะทบทวนความรู้ให้กับเด็กๆในบทเรียนของคาบเรียนต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ฝากให้เด็กๆเช่นเคยค่ะมุ่งมั่นเพียรพยายามในการ ทำงานนะคะในการศึกษาเล่าเรียนในทุกๆรายวิชาเลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ